สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายกิน ผ้าส้มปลูกบักโม่เด้อมื้อนี้ มื้อนี้ปลูกบักโม่ ว่านยายปุ๋ยยายฝุ่น แล้วอีตาพ่องมาไถกบให้ปลูกบักโม่มื้อนี้ กำลังเริ่มปลูก คุณน่ะผู้ปลูกซอยคุณอีตาพ่องกะไถกบ งามงามพี่น้องไถลองไว้แล้ว ไถเป็นคล้องเป็นคล้องแปลงแปลง ลองเฮ็ดเบิ่งอีกก่อนว่ามันสิได้ผลบ่รอบนี้ รอบนี้บ่ได้ใส่น้ำเด้อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝน แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้รอบนี้ มันสิเป็นจังใดฝนฟ้าอากาศมันสิมาตามฤดูกาลเฮาบ่ บักโม่ต้องการน้ำมันสิมาตามเก่าบ่ เริ่มทำการแล้วผู้ผู้ปลูกซอยก็เลย อีพ่อพ่องก็ไถล่อง ไถกบสองข้างแล้วก็ปลูก ปลูกห่างประมาณแปดสิบเมตรนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาส้ม ปลูกเอาลงขุมละสองใน ใส่ขุมละหลายข้านลูก <laughs> ใส่สองใส่สองอย่าเป็นสามเด้อข้านลูก <laughs> เฮ็ดซอย เดี๋ยวก็สิปลูกของเพิ่นไต่ลงไปอีกสามไร่สี่ไร่พุ่นน่ะ ห่างประมาณแปดสิบเมตรนี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยแปดสิบเมตรพุ่นน่ะเนาะ
พ่อบ่ <laughs> ศอกหนึ่งตี
แปดสิบเซนแปดสิบเมตร
แปดสิบเซน แปดสิบเซนรวมเป็นแปดสิบเมตรว่าสั่น
แปดสิบเมตรสิว่าซ้ำนี่ซ้ำบ้านโพวันนี่
ขุมละสองใน แม่นเกิดสามกับจงไว้สองคือเก่าเลยสั่งใส่สองใน
แหงหรือหยังนี่ดอกนี่
โพ่นไหม
เกิดดอก
สิเกิดบ่โพ่นนี่ อยู่กับดวงกับสิ้นล่ะ เหตุย่ามฝนเนาะ วังหันมันสั่งได้มันมีน้ำ เฮ็ดอีเหลน ได้อีหลีเฮ็ดอีหลีสิได้บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นน่ะแต่พ่องกับไทย กบเข่าทวนทวนอยู่พุ่น บักโม่กินนาลี่คือเก่าอะล่ะ ปลูกหน่วยใหญ่สิหน่วยใหญ่บ่รอบนี่ พอพ่องไถหล่องทวนทวนอยู่หั่น ไงคุ้มคือเก่าอะล่ะ ย่างน้ำก้นรถไถ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม คลิปยายจีนตาพ่อง อยู่ซ่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ